แต่พรุ่งนี้เด้อ
เขาบอกว่าเมื่อวานนี่นะตอนที่เนนทีจะซื้ออ่ะเขาว่าตอนนี้ได้เงินต่อหัวเนนคนละสองพันแล้วถ้าไม่ซื้อ ถ้าซื้อแล้วก็คือไม่ได้เลย
ใช่ ตอนนี้ตอนนี้นะ
ได้สองพันแล้วได้แค่สิบวันอ่ะ
เหลืออีก
ชวดเลย
เหลืออีกสิบห้าวัน
เนนทีขนาดขนาดต้องบอกว่า เอาไหมบวชต่อเนี่ย ตอนนี้ได้สองพันแล้วเราจ้างบวชอีกพันหนึ่ง
เออ
สามเป็นสามพันสามพันมันน้อยโคตรแต่ใจก็อยากบวชแล้วไง
ตังตังไม่ว่าขนมได้เป็นถุงเลยนะ ได้เป็นกระสอบเลยนะ ทั้งขนมทั้งอะไรอ่ะ
แรงจูงใจเด็กน้อย
ใช่พอซื้อเสร็จแล้วโอ้ยแบกกันขนรถเอารถมาขนของกันทั้งเขาสารทั้งขนม
มีลูกมีหลาน จำแบบมาฝากคนเลี้ยงเนาะ
บางเรื่องเสร็จแล้วเพิ่นได้ขายให้เขาให้น้ำได้ดี
โอ้ถ่ายวิดีโอ ภาพสวยแล้ว
นี่เน่นมันสิเที่ยงแล้วก็ได้สันขนม
บนนอนเหรอครับ
<laughs> นี่บอกมองนอนเนี่ย
ครับผม
ตรวจได้ปะ
ได้ครับแต่ผมหกไปแล้ว ผมมากวดแล้วครับ
หกแล้วเอามึงก่อน
สิบเอ็ดมือเก็บกวดน้ำ
อันนี้ ได้สิบเอ็ดมือแล้วปะ
ครับสิบเอ็ดมือแล้วครับเออสิบสอง
สิบสอง ผู้ใดบ่นอนนี่
ครับไม่รู้ครับน้องหายไปไหนกันหมดไม่รู้ครับ
มีคนเล่นเกมบ่เนี่ย
เห็นอยู่ครับไปบ้านคุณครับ
เอา เฮ็ดหนังเนาะพี่เน้น
เล่นเกมครับ
เล่นเกม
บ่แม่นเล่นได้เบ
โอ้อันนี้เขาเล่นไปเบียดบ่แม่นเล่นเกมเล่นได้อยู่
ไปเบเบดฟ้าครับ
เอา
ขึ้นมาเองนะครับ เบเบดฟ้าครับ
บ่มีโทรศัพท์เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ผมบ่มีผมผมบ่มีตั้งแต่เกิดลาว่าลาว่า
บ่มีตั้งแต่เกิดเลย
ลาว่าสิครับไปเอาโทรศัพท์ครับ
อันนี้จัว
ลามีโทรศัพท์ตัวเองโอ้
มานอนจัว ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอจัว
ถูกไหมใคร
ถ่ายไปลงช่อง YouTube ตัว อันนี้รถ แน่ทางใน เพิ่นก็ว่าบ่มีโทรศัพท์ทางนอกมีโทรศัพท์ <laughs> เอา
ถึงเกมแล้วครับ
ฟังสวดเอา
พระรู้ทีนี่ชิบเลยแล้ว
เออ
ลอยเลยเหรอชิบหายเลยเหรอโดนยึดแล้ว
โดนยึบตีขันหัว นี่เป็นห้องน้ำ เป็นคอนเทนต์กัน อันนี้หมอแอน สวัสดีครับ คุณหมอแอนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกของเรื่อง จั่วหน่อย เอ้ามายกสวัสดีคุณครู เน้นชิน
สวัสดีครับ
เอ้า สวัสดีครับ พี่เน้นมายกมือไหวตายละบาดนี่ จัวหน่อยคิดฮอดแม่ละบาดนี่
ไปกลับบ้าน
วันนี้มาทำอะไร
มาทำบุญ
ทำบุญ ทำบุญกับจวนหน่อย
เดี๋ยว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 
ไป
หิวข้าวอ่ะไปหิวข้าวกินอะไรก๋วยเตี๋ยวกันไหมกินเตี๋ยวไหมกินเตี๋ยว
อันไหน
ร้านเจ๊ผงเออจ้ะ
คนนี้เหรอ
ไปพี่เจี๊ยบกินก๋วยเตี๋ยวบ้านน้าพอง เจี๊ยบ เดี๋ยวจะไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านน้าพอง
อ่านน้องหน่อย
อันนี้ลูกสาว คนสวยนะหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าอย่ายัดตัว
หลวงพ่อบอกว่า อย่าตัว
เยอะตัวแม่
ตัวแม่ ให้บังคับเอา
รู้ได้ไงว่าหนูแอบไปเที่ยว
โอ้ ลูกแอบไปเที่ยว
คุณ พักอย่างแน่น ผ่านสองคะแนน
ทำไงก็ได้นะ
เอาถือว่าพ่อไปเข้าน้ำ
อีกคะแนนอีกคะแนนไปเลย
โทรศัพท์กี่จิกะไบต์
ได้แล้ว
สะพานเนี่ยจะแทงว่าเป็นก่อน
พรุ่งนี้หนูไปเล่นเสริงสางนะ